โอเค ขยายความให้ฟังนะครับ เพื่อจะเข้าใจมากขึ้นนะครับ ในการทำข้อนี้นะฮะ ก็อาศัยสมบัติเดิมๆก็คือ การแจกเข้าไปนี่แหละ นี่แจกไปเงี้ย เออ แจกไป ใช่ไหม ตัวนี้ก็เช่นเดียวกัน แจกสองส่วนสามเข้าไป ที่มาดูฮะ ขั้นแรกเราพยายามทำให้มันเป็นจำนวนเฉพาะ มันจะได้คิดง่าย คำว่าจำนวนเฉพาะก็หมายถึงว่า เนี่ย สิบหก เนี่ย ฐานมันสูง เราไม่เอา เนี่ย เราพยายามทำให้เป็นจำนวนเฉพาะคือสองเนี่ย ต่ำๆไง ไม่สามารถลงได้อีก เปลี่ยนเป็นสองกำลังสี่ หมายถึงว่าฐานเนี่ยเป็นจำนวนเฉพาะนะ ส่วนเลขกำลังของมัน เลขชี้กำลังของมันเนี่ย เออ ก็แล้วแต่มัน ยี่สิบเจ็ด เช่นเดียวกันเนี่ย เออ ยี่สิบเจ็ด ก็คือต้องทำให้ได้ว่ามันเป็นสามกำลังสาม เดี๋ยวถ้าเราเห็นบ่อยๆ เดี๋ยวเราจะรู้ ทีนี้นะฮะ ตัวนี้ลอก ตัวนี้ลอก ไม่มีอะไร อ่ะ ดูเฉพาะสีเขียวก่อน เทอมข้างหน้าก่อนนะครับ โอเค แจกสามส่วนสี่เข้าไป ชืบ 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 ตามลำดับ ใช่ไหม เป็นสองกำลังสี่ ยกกำลังสามส่วนสี่ นี่ สามอันตามลำดับ ทีนี้หลักการเดิมถ้าเป็นวงเล็บแบบนี้ก็ตัดทอนนะฮะ สี่ตัด หายครับ เห็นไหม เหลือสองกำลังสาม ง่ายๆ ใครๆก็ทำได้ โอเคครับ สาม สอง สอง หนึ่ง สอง สอง เห็นไหม มองเห็นไหม ข้างบนก็คือหนึ่งนั่นแหละ หนึ่งคูณหนึ่งก็เป็นหนึ่ง สองคูณสอง เอา โอ้ สาม สาม ตัดทอนผิดแน่ งงเลย สาม สาม เป็นเก้า ใช่ไหม สาม สอง เป็นเท่าไหร่ เป็นหก เนี่ย ทีนี้ไม่ผิด มันก็จะไปสเต็ปของมันนั่นแหละ ถ้าเราผิดตั้งแต่ข้างบนมันก็ยาวลงไป ไม่ยากอะไรหรอก ละเอียดนิดนึงฮะ สอง หนึ่ง สอง เท่าไหร่วะ สอง สอง สาม หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง เออ ตัดไป ข้างบนก็คือ หนึ่ง หนึ่ง ได้หนึ่ง ข้างล่างก็คือ หนึ่งคูณสอง ก็ได้สอง โอเค ก็เสร็จ นี่คือ ส่วนหน้า ใช่ไหมครับ ส่วนหน้าคือของตัวนี้ ต่อไปดูส่วนหลัง อ่า พจน์ข้างหลังนะ ยี่สิบเจ็ด ก็คืออะไรครับ สามกำลังสามว่าไปแล้ว ตัวนี้ลอก ลอก ใช่ไหม แล้วก็แจก แจกเข้าไปสามที่ จวด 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 ทีนี้ สามตัดสามครับ สองตัดสอง สี่เป็นสองครับ ตัดก่อนตัดก่อน สองตัดสอง เอ่อ สอง สองได้สี่ถูกไหม สามเท่าไหร่ได้เก้า สาม สาม อ่ะซูมเข้านิดนึงก็ได้ เราก็จะเห็นว่าทีนี้เหลือสองตัวเดียวนะครับ ก็เลยกลายเป็นสามกำลังสอง A กำลังอะไรฮะ เหลือห้าตัวเดียว ข้างล่างเหลือสองคูณสามเป็นหก เสร็จ B ล่ะครับสามคูณสองเป็นอะไร ไม่ใช่ครับสองเคลียร์ไปแล้ว เออ มั่วจริงๆเลยตุ๊กตาเนี่ย เป็นสามนะฮะ แล้วก็สองนะฮะ โอเค เราก็ได้พจน์หลังมาพจน์หน้าก็ได้มาสามตัว ทีนี้เราก็เอาสองอันนี้มาเคลียร์กันอีกครั้งหนึ่ง ค่อยๆทำไปไม่ต้องรีบ มือใหม่ก็อย่างนี้แหละ พอเราทำคล่องแล้วมันก็แป๊บเดียวไม่มีอะไร เอาแปดมาจากไหนใครตอบได้ โอ้ ได้ยินเสียงของ เอ่อ จันทรัตน์ตอบมานะครับว่าแปดก็มาจากสองกำลังสามนี่ไง เอาแล้วเก้ามาจากไหนเก้าก็มาจากสามกำลังสองนี่ไง โอเค ไม่มีอะไรมากครับ อันไหนเป็นฐานเดียวกันนะคำว่าฐานเดียวกันก็คือนี่ A เอาไปจับมันไว้ด้วยกัน B ก็จับมันไว้ด้วยกัน ถ้าเป็นแบบนี้เขียนเรียงกันเนี่ย มันเป็นลักษณะการคูณกันใช่ไหม ให้เอาเลขชี้กำลังมาบวกกัน หนึ่งส่วนหก ห้าส่วนหก นี่ไงครับ บวกกัน แล้ว B ล่ะ หนึ่งส่วนสอง กับ สามส่วนสอง ก็บวกกัน เนี่ยถ้ามันคูณกันนะนะ เอาเลขชี้กำลังมาบวกกัน แต่ถ้ามันเป็นลักษณะซ้อนๆกันแบบเนี้ย เห็นไหม เออ แบบนี้เอาให้เลขชี้กำลังคูณกันนะ ก็ละเอียดนิดนึงครับ ละเอียดนิดนึง ต่อมาต่อมา แปด เก้า เจ็ด สอง เออ เจ็ด สอง รอไว้แล้วครับ เฮ้ย เช็ค choice สิ เจ็ด สอง โอ้ มีสองข้อตัด choice ปิ้ว ปิ้ว อ่า ตัด choice ข้อหนึ่งข้อสองออกไป มาดู A ดู B ต่อไปครับ หนึ่งส่วนหก ห้าส่วนหก กลายเป็นหกส่วนหก ซึ่งหกส่วนหก ตุ๊กตาบอกว่ามันสามารถตัดทอนได้เพื่อนๆ หก หนึ่ง หก หก หนึ่ง หก นี่ตัดทอนใช่ไหมฮะ มันก็เลยไม่มี ก็เป็น A กำลังหนึ่ง แล้ว สี่ส่วนสอง ล่ะ โอ้ สี่ส่วนสอง สอง หนึ่ง สอง สอง ก็เลยได้เป็น B กำลังสอง เอามันปีนทาง โอเค เรียบร้อย อ่า ก็แสดงว่าเป็น เจ็ดสอง A เจ็ดสิบสอง A B กำลังสอง คำตอบก็อยู่ที่ข้อสี่ นี่เองครับ จบ ก็เดี๋ยวมีการใหม่ให้ ก็ทำมาส่งครับ จะได้เอ่อดีขึ้นเรื่อยๆนะ ก็ส่งเข้ามา ไม่ได้ให้เยอะอะไรนะครับ